เราขอเรียกร้องให้แม่ตุ๊กเลิกรีวิวนะ
ทุกคนวันนี้ผักบุ้งกับแม่มาทำอะไรคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำชาเขียวนะคะ
เราจะมาชงชาเขียวกินกัน
ใช
เหมือน่เดิมแม่ตุ๊กอีกแล้วเราขอเรียกร้องให้แม่ตุ๊กเลิกรีวิวนะเราขอเรียกร้องเลยคลิปนี้ให้ดราม่าเลยเพราะอะไรเพราะแม่เราหมดตังค์เยอะมากเพราะแม่เราหมดตังค์เยอะมาก นี่เราเห็นแม่ตุ๊กกินอ่ะอร่อยมากนะอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคน
คือแม่เราเป็นแฟนคลับแม่ตุ๊กอย่างหนักนะคะตอนนี้
ใช่ เป็นแฟนคลับแม่ตุ๊กอย่างหนักแล้วก็ขอเรียกร้องให้แม่ตุ๊กเลิกรีวิวนะเพราะว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่หมดตังค์เยอะมากทุกคน
โอเคนะคะ นี่ก็คือชาเขียวที่เราจะมาทำวันนี้ เรามีแก้วน้ำสองใบ
มีถ้วยชงชาเนาะที่กรองชาที่ตวงชาที่คนชาเนี่ยแม่ตุ๊กต้องมารับผิดชอบนะหมดไปเป็นพันนะคะเนี่ย วุ้งใส่อะไรบ้าง
ชาเขียว
อ่าใส่ชาเขียวเท่าไหร่
สองช้อน แล้วผักบุ้งจะกินด้วย
เป็นแบบพรีเมียมอืม
เอาอีกอันนึงโอเค
โอเค อ่าแล้วทำไงต่อคะเธอ
เดี๋ยว ปิดกอกปิดกอก แล้วเราก็ต้องร่อนมันอย่างนี้เพื่อให้มันละเอียดละเอียด
ฮะ เดี๋ยวเราเปิดคาเฟ่ผักบุ้งดีไหม
ได้ได้ผักบุ้งแฟมิลี่มาได้เลย โอเค
แล้วยังไงต่อ
เรียบร้อย
อ่าต่อไปผักบุ้งใส่อะไรคะ
น้ำร้อนนิดนึง
อ่า
นี่
โอเค เดี๋ยวเราจะส่งผักบุ้งไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะไปฝึกซ้อมก่อนก่อนที่จะเปิดคาเฟ่โอเคไหม
กระเด็นใส่มือ
คาเฟ่ผักบุ้งแฟมิลี่กระเด็นใส่มือ อ่าต่อไปผักบุ้งจะทำอะไรคะ
เทนมข้าวโอ๊ตค่ะ
อ่า เขาเทใส่ไปเยอะไหมลูก
ก็ประมาณเยอะกว่าชาเขียวนิดนึง
อืม
ประมาณนี้ โอ้เข้มข้นสุด
ข้างหน้าด้วย
ค่อยๆวนๆอย่างนี้นะคะ
โอ้โห
ก็ส่วนตรงนี้ที่มันติดใช่ไหม เขาก็เทนมข้าวโอ๊ตลงไป
ค่ะ เสียดายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช้คนนิดนึงให้มันได้ชาเขียวตรงนี้
อ๋อเสียดายใช่ไหม
ประมาณนี้
โอ้โหน่ากินมาก
ตอนนี้ชาเขียวเราก็เสร็จแล้ว เราจะมาคน ความสำเร็จ อยู่ที่ไหน ไอ้ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น อ่ะ
ต่อไป สวย ชาเขียวก็ต้องเป็นสีเขียว สดๆ อร่อยแบบนี้
ไม่กินอ่ะบุ้ง
กิน อะไรอ่ะ
นะขอชิมหน่อยเร็วเร็วเร็วคนล่อแม่แล้วก็ไม่กินสักทีอ่ะ
มามันจะกิน มา
แม่ก็อยากกินนะ เป็นไงบ้าง
จืด
มันเป็นสูตรจืดไงสูตรแบบสุขภาพเราเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อม อืมมันมีความมันไงแล้วก็หอมหอมชาเขียวกูจะทำอีกอันนึง
มุ่งไปทำ อีกอัน เราได้แก้วมาแล้วกัน จะไปทำอีกอันหนึ่งคนเดียว ทำเองอะ อยากเปลี่ยน
ทำไมเหรอ
จะหลับไหมดอง ประมาณนี้
ของมูจะใช้นมอะไร
นมมะพร้าว
unsweet เหมือนกันนะ plant-based มันมีแคลเซียมด้วย มีความใสนะเธอ
ว้าว
เป็นยังไง
จืดมันเถอะ
จืดเหมือนเดิมก็บอกแล้วอย่าใส่น้ำนมมะพร้าวเยอะ
แต่ว่าหอม แต่ว่าหอมมะพร้าว
อืมตอนนี้ทั่วโลกเขาแบบว่า warning เรื่องน้ำตาลแล้วนะ
จริง
ให้ระมัดระวังเพราะว่าน้ำตาลเรากินน้ำตาลเยอะมันทำให้ร่างกายเราอักเสบไงแล้วมันเป็นโรคหลายอย่าง
เดี๋ยวนี้
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยงดไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
แม่
มะพร้าวนี่หอมกว่าแต่แม่ชอบแบบแม่ชอบแบบอันนี้มากกว่า นมโอ๊ตมันมันดี
มันมาไข่เป็นของเราแล้ว
ทุกคน ลองไปทำตามนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยไม่ได้กินน้ำตาลแต่กินน้ำแข็งก็โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคนตอนนี้ผักบุ้งเอาอะไรนะ
น้ำผึ้งใส่
น้ำผึ้งมาใส่เป็นไงแม่แตวแวว
<laughs>
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมันต้องละลายน้ำร้อนก่อนไง
มันไม่ยอมลง
แล้วนี่ผักบุ้งมาใส่น้ำเย็นนะมันเลยเป็นอย่างนี้เลยอ่ะลองดีคิดดูดิมันกลายเป็นเยลลี่น้ำผึ้งเลยเนี่ย
อืม หวานมาก